มาเด้อพี่น้องมากินข้าวกับป่น ป่นปลาทูจ้า กินกับผักต้ม ผักต้ม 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 มาเด้อมาเด้อ วันนี้กินกับข้าวเจ้าเนี่ย หุงข้าว ข้าวสี่สี บ่แม่นข้าวสามสีเด้อ <laughs> เขามีข้าวสามสีแต่เรามีสี่สี โอ้หัวปลาทู เป็นมันเหมือนเป็นยังวะ ยังน้ำลำไยวะ <laughs> แมงน้ำลำไย
อะไรมองนี่เลย
พูดไม่ได้ออกสื่อ
น้ำมันใหญ่
ผิดกฎ <laughs> ผักสะระแหน่เก็บจากหลังบ้าน งามเลย เอาไหม
อืม
เอาปลอดสารเนี่ยยาวไม่ได้ฉีด อืม
มันคืออากาศแก้หนาว
อืม
อากาศแก้หนาวเขาบอก
อะไรก็หนาว
อืม กินผักกาดเยอะๆหายหนาว
หนาวกับหนาวคือเก่า
ไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่
นะ
ไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่
ไม่ได้ทอดให้มันกรอบมันทอดเอาเนื้อมาตำน้ำพริก
ผมกินหมด
อุ่นเฉย
กรอบกินไม่หมด ไม่ได้
ขม
แคลเซียม แคลเซียมสูง อืม กินน้ำพริก อาทิตย์หนึ่งสามครั้งกับลวกผักน่าจะดี อร่อยกินข้าวดี ไม่เหมือนกินแกง
มากินแจ่วก็สิตำแต่แจ่วให้กิน พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า